โน้ตบุ๊กโคตรเบา หนักไม่ถึง 1 กิโลกรัม สเปคใหม่ล่าสุดเป็น Intel Core Ultra 200V ได้ตัว Evo Edition ด้วย และถือว่าเป็น Copilot+ PC รุ่นใหม่ล่าสุด ตอบโจทย์งาน AI ดีไซน์พรีเมียม อีกหนึ่ง AI PC ที่น่าซื้อสุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิวกับ MSI Prestige 13 AI+ Evo โอ้โห ชื่อยาวจังนะครับ แต่มันบ่งบอกความเป็น AI PC ยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จุดเด่นก็คือน้ำหนักที่เบานะครับ อยู่ที่ 990 กรัม ตามที่เขาได้เคลมเอาไว้ ดีไซน์ก็คือพรีเมียมดูดี วัสดุเองเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอย ทนทาน แล้วก็เบากว่าอลูมิเนียมปกตินั่นเอง ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กขอเบาขอแรงด้วย จากการที่ใช้ CPU เป็น Intel Core Ultra 200V ตัวนี้เป็น Core Ultra 7 258V นะครับ รุ่นล่าสุดเลยมี NPU ที่แรงขึ้นสูงสุดถึง 48 TOPS ด้วยกัน ถ้าใครคาดหวังเนาะอยากได้ที่เป็น AI PC ยุคใหม่ เพื่อประมวลผล AI แบบ on chip ตัวนี้ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงตัวนี้ก็ได้ตัว Intel Evo Edition ด้วย มั่นใจเลยเรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมที่ดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปมากๆ และนะครับยังถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Copilot+ PC ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานฟีเจอร์ที่ล้ำหน้าของ Windows 11 Home ได้ อย่างที่โน้ตบุ๊กยุคก่อนเนี่ยไม่สามารถทำได้เลย กับราคาเปิดตัวที่ 52,990 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม แต่ว่าในช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ราคาก็จะถูกกว่านี้นะครับสำหรับสเปคเต็มๆนะครับของ MSI Prestige 13 AI+ Evo ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลย แม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาแค่ไม่ถึง 1 กิโลกรัมนะครับ แต่ใช้ CPU เป็น Intel Core Ultra 200V อย่างตัว Core Ultra 7 258V ทำงานแบบ 8 Core 8 Thread นะครับ ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.8 GHz ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็จะมี NPU ด้วยอย่างตัว Intel AI Boost นะครับ มีความแรงเฉพาะ NPU อยู่ที่ 48 TOPS แล้วก็เมื่อทำงานร่วมกันนะครับกับตัว CPU GPU แล้วก็ NPU จะมีความแรงสูงสุดถึง 120 TOPS ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆ เลย กับการใช้งานประมวลผลด้าน AI บางอย่างสำหรับตัวการ์ดจอเองก็มีการอัปเกรดนะครับ เป็น Intel Arc Graphics 140V ซึ่งถือว่าเป็นการ์ดจอชิปที่แรงมาก ๆ เลยนะตอนนี้เทียบเคียงนะครับ ใกล้เคียงกับตัวการ์ดจอแยกเลยก็ว่าได้ เอาไปทำงานสายมิติ เอาไปเล่นเกมเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างพึงพอใจ และตัวมันเองเนี่ยสามารถจองแรมนะครับไปใช้ได้สูงสุดถึง 16 GB รวมไปถึงนะครับยังรองรับในส่วนของตัวเทคโนโลยี XeSS 2 นะครับเพื่อการเพิ่ม frame rate ในการเล่นเกมอีกด้วย ในส่วนของตัวแรมเองนะครับจะมีขนาด 32 GB เป็นแบบ LP DDR5X Bus 8533 MHz ซึ่งก็จะแบบ packaging อยู่ใน CPU ตัวนี้เลย ส่วนตัว Storage นะครับก็จะเป็น SSD M.2 NVMe PCIe ความจุ1 TB ด้วยกัน ก็ถือว่าเหลือเฟือและในการใช้งานในตอนนี้ หน้าจอเองนะครับเป็น Sizing ขนาด 13.3 นิ้ว ratio เป็น 16:10 ที่ความละเอียดเป็น 2.8K 2880 คูณ 1,800 พิกเซล refresh rate 60 Hz ค่าความละเอียดสีเป็น DCI-P3 100% ก็ถือว่าเป็นหน้าจอขนาดเล็กที่ดีที่สุดณตอนนี้ เหมาะเลยสำหรับคนที่ต้องการเอาไปทำงาน หรือเอาไปสร้างงานต่างๆด้วยกัน โดดเด่นแล้วก็เหนือชั้นกว่าโน้ตบุ๊กหน้าจอ 13 นิ้วทั่วไปอย่างแน่นอน การเชื่อมต่ออื่นๆก็ครบครันนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 แบบมีสายก็จะเป็น Thunderbolt 4 2 ช่องรวมไปถึงนะครับมีการอัปเกรดด้วยเว็บแคมเนี่ยเป็น 5 ล้านพิกเซลแล้ว และไมโครโฟนเองก็เป็นแบบ 3 ตัว มาพร้อมกับตัว Windows 11 Home สามารถใช้งานได้ทันที แล้วก็มีชุดโปรแกรม Microsoft Office Home and Student ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรม Word Excel PowerPoint ได้เลย เพียงแค่เราล็อกอิน Microsoft Account เท่านั้นเอง การรับประกันนะครับก็จะเป็นแบบ 2 ปี 1 ปีแรกจะเป็นประกันแบบ global นะครับทั่วโลก ส่วน 1 ปีหลังจะเป็นประกันเฉพาะประเทศไทย กับราคากลางนะครับอยู่ที่ 52,990 บาท แต่ว่าณตอนนี้จนไปถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 นะครับ ก็จะมีราคาพิเศษด้วย ถือว่าราคาถูกกว่าปกติทำให้น่าซื้อมากเลย เพื่อนๆสามารถชมสเปคเต็มได้ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งผมนะครับจะมาสรุปจุดเด่นให้ฟังกันกับ MSI Prestige 13 AI+ Evo ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามีอะไรอย่างที่ผมชอบ กับการที่เป็นโน้ตบุ๊กบางเบา แต่ว่าทรงพลังแบบนี้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือมันเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาเบาจริงๆ อยู่ที่ 990 กรัมตามสเปคนะ ถือว่าน้อยกว่า 1 กิโลกรัม ในการพกพาเนี่ยสะดวกแน่นอนนะครับ โดยมีความบางที่ 16.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างบาง ถ้าใครคาดหวังเนาะอยากได้โน้ตบุ๊กแรง แต่ว่าขอน้ำหนักเบา เครื่องเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยถือมือเดียวแบบสบายๆเลย รวมไปถึงนะครับยังใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยที่ให้ความพรีเมียมทนทานแล้วก็ดีกว่าอลูมิเนียมปกติ สัมผัสเองก็ดูดีนะครับไม่เป็นรอยด้วยมือง่ายๆอีกด้วย ถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันแบบเหนือชั้นมากกว่า ด้วยตัววัสดุนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำคัญเลยที่ผมชอบก็คือตัว CPU ตัวนี้เป็น Core Ultra 7 258V ซึ่งถือว่าเป็นตัวแรงตัวล้ำสุดเลยของตัว Intel เขารองจากตัว Core Ultra 9 นะทำให้ในการใช้งานพื้นฐานอันนี้คือดีอยู่แล้วนะครับ เอาไปทำงานประมวลผลหนักอย่างเช่นการ Export ไฟล์วิดีโอก็ทำงานได้ ความแรงเนี่ยถือว่าพึงพอใจมาก ๆ เลย เทียบเคียงกับตัว CPU Desktop เลยในบางกรณี แล้วก็เมื่อทดสอบนะครับเอาไปเล่นเกมดู พวกเกมสามมิติอย่างเงี้ยหลาย ๆ เกมเลยนะ เฮ้ย มันแรงจริงอะไรจริง กับตัว Intel Arc เวอร์ชันใหม่ ซึ่งทำให้ถ้าใครเนาะเป็นโน้ตบุ๊ก13 นิ้ว แล้วมันจะไม่แรงเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ๆเครื่องหนา เฮ้ย ตัวนี้เขาทำได้อย่างดีนะสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ MSI เนี่ยเขามีการ tune up นะครับ Optimize มาเป็นอย่างดี คือปกติแล้วโน้ตบุ๊กในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะใช้ CPU ก็คือเบอร์เดียวกัน รหัสเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมลองดูผลทดสอบแล้ว MSI เครื่องนี้นะครับ แม้ว่ามันจะเบาแต่มันกลับแอบแรงกว่าโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นที่สเปคเหมือนกันด้วยซ้ำ ตัวนี้น่าสนใจเนาะถัดมาจุดเด่นนะครับที่ผมชอบก็คือตัวนี้เป็น Intel Evo Edition ด้วยเรียกได้ว่าได้รับการการันตีจาก Intel แหละว่าผ่านมาตรฐานเรื่องของประสบการณ์ใช้งานต่างๆในกันนะครับ ความเร็วความแรงความลื่นไหล การตอบสนองนะครับ Sleep Wake Up ได้รวดเร็ว หน้าจอก็สวยงาม ดีไซน์ก็บางเบาพกพาสะดวก แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานเช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครัน มีระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าโน้ตบุ๊กปกติ อย่างที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าเขาการันตีมาให้แล้วนั่นเอง และนะครับจากการที่ตัวนี้ CPU มี NPU มากกว่า CPU Top นะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานของตัว Microsoft อื่นๆอีกด้วย จัดได้ว่าเป็น Copilot+ PC อีกหนึ่งเครื่องที่เบามาก ตอบโจทย์ในการใช้งานเกี่ยวกับ AI ต่างๆในกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Recall นะครับ ค้นหาข้อมูลด้วย AI ซึ่งก็จะใช้ NPU ในเครื่องนี่แหละในการช่วยนะครับ Co-Creator ก็คือใช้โปรแกรม Paint ในการ gen ภาพออกมาให้สวยงาม เราทำเค้าโครงไว้ประมาณหนึ่ง prompt สั่งเข้าไปก็จะได้ภาพที่ สวยงามแล้วก็สมจริงออกมาแล้ว ต่อมาเราเองเนี่ยสามารถใช้ฟีเจอร์ Live Caption ได้ ในการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นการเปิดดู YouTube การ meeting ออนไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆด้วยกัน ก็จะแปลภาษาโดยอัตโนมัติเลย แต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยยังไม่รองรับภาษาไทยนะ แต่อนาคตรองรับอย่างแน่นอน และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Windows Studio Effect เวอร์ชัน2 และภาพก็คมชัดขึ้นในการวิดีโอคอลเสียงก็คมชัดขึ้นด้วยการใช้ AI ทั้งผ่านทางตัวฮาร์ดแวร์เองที่เป็นเว็บแคม 5 ล้านพิกเซล และไมโครโฟนแบบ 3 ตัว ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีฟีเจอร์ มีสเปค มีออปชันที่อัดแน่นทุกๆ อย่างเลย เพื่อเป็น AI PC ในยุคต่อๆไป ในส่วนของตัวสเปคอื่นนะครับ RAM 32 อันนี้คือดีเลย เพียงพอเหลือๆ ไม่ต้องคิดมากแล้ว SSD 1 TB สบายๆ หายห่วง หน้าจอเองก็เหนือชั้นนะครับ เพราะว่าเป็น OLED สีสันการแสดงผลรองรับ HDR โทนมืดโทนสว่าง ความละเอียดก็เป็นแบบ 2.8K คมชัดอย่างที่สุดเลย ค่าสีก็เที่ยงตรง DCI 300%ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้งานเกี่ยวกับมืออาชีพได้เลย ส่วนตัวฟีเจอร์อื่นๆ ก็น่าสนใจนะครับ นอกเหนือจากเว็บแคม 5 ล้านแล้ว ไมโครโฟน 3 ตัวแล้วนะครับ ยังมีเซ็นเซอร์นะครับในการสแกนใบหน้าด้วย IR Camera หรือว่าสแกนนิ้วด้วย Fingerprint เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยทำงานร่วมกับตัว FIDO 2 หรือว่า FIDO 2 Fast Identity Online 2 เป็นมาตรฐานแบบเปิดนะครับในการยืนยันตัวตนของผู้ใช้แบบออนไลน์ทำให้ได้ความปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือมากกว่าเดิมพูดง่ายๆก็คือแฮ็กยากกว่าเดิมนั่นเอง อีกทั้งนะครับยังมีเซ็นเซอร์นะครับ Proximity Sensor Ambient Sensor นะครับในการช่วยตรวจจับว่าเราเนี่ยอยู่หน้าเครื่องหรือเปล่า ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับตัวฟีเจอร์ AI ตัว Smart Guard ถ้าเราอยู่หน้าเครื่องนะครับมันก็จะล็อกเครื่องให้เราแบบอัตโนมัติ และเครื่องนี้เองเนี่ยก็สามารถปรับหน้าจอความสว่างอัตโนมัติตามแสงสภาพแวดล้อมได้อีกด้วย เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาเนาะแต่ว่ายัดทุกอย่างเข้ามาแบบจัดเต็มจริงๆ ในส่วนของการใช้งานแบตเตอรี่ก็ถือว่ายาวนาน ทดสอบใช้งานจริงอยู่ที่ 15 ชั่วโมงบวกนะ ผมคิดว่าผมพึงพอใจแล้ว พกไปใช้งานทั้งวันเนี่ยก็ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์แล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะพกไว้ว่ากัน เพราะว่าอะแดปเตอร์ก็ถือว่าค่อนข้างเบา พอร์ตเชื่อมต่อเองก็ครบครันนะครับ Thunderbolt 4 2 ช่อง USB Type A ก็มีมาให้ HDMI ก็มีมาให้ Micro SD card ก็มีมาให้ ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็อาจจะต้องไปพึ่งพาในส่วนของตัว USB C Hub แล้ว แต่ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันค่อนข้างบาง แล้วก็ค่อนข้างเบามากๆเลย แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับฟีเจอร์นะครับ Flip and Share ที่เราเนี่ยสามารถกางหน้าจอได้ 180 องศา แล้วเราก็สามารถใช้ปุ่มนะครับ F12 ในการ flip หน้าจอได้เลยกับฝั่งตรงข้าม ในกรณีที่เราคุยงานกันนะครับ ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่เหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่แค่ flip หน้าจอได้ แต่สามารถที่จะปรับหน้าจอได้ด้วยตัวปุ่มปุ่มเดียวนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่ตัวเครื่องนี้เองเนี่ยให้ชุดซอฟต์แวร์ Office มาให้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint โดยที่ไม่ต้องซื้อแยก ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้ว โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาอีกหนึ่งเครื่องที่เป็นสเปคใหม่ล่าสุดที่ผมพึงพอใจเลยแหละ ข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับก็มีอยู่เล็กน้อยด้วยกันนะครับ จะบอกว่าไม่มีก็คงไม่ได้เลยเนาะอย่างแรกที่ผมเจอก็คือตัวหน้าจอนะครับโอเคแหละหน้าจอมันดี แต่ว่าผิวเนี่ยมันเป็นกระจกฉะนั้นแล้วเนี่ยแสงค่อนข้างจะสะท้อนซะหน่อยเนี่ยสะท้อนไฟคีย์บอร์ดตัวเองนี่แหละ แล้วก็สะท้อนกับแสงอื่นอีกด้วย ตรงนี้ในการจัดวางก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง แต่ก็เป็นอะไรที่รับได้นะครับ ถัดมาหน้าจอดีเหมือนกัน แต่ว่าเป็น 60 เฮิร์ตซ์ก็คือมันลื่นไหลตามมาตรฐาน แต่ถ้ามันลื่นกว่านี้ได้ก็จะดี อย่างเช่นเป็น 90 เฮิร์ตซ์หรือว่าเป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของตัวความร้อนที่เกิดขึ้น เมื่อเรานะครับใช้งานแบบ full load แม้ว่าตัวฮาร์ดแวร์ข้างในเนี่ยมันจะดูไม่ร้อนผ่านตัวซอฟต์แวร์เนาะ แต่ว่าตัว Surface นะครับที่เป็นบริเวณด้านบนของคีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้าถามผมว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยยังใช้งานได้เป็นอย่างดี ไม่ได้หน่วงหรือว่ากระตุกนะ แต่บอกเฉยๆว่ามันค่อนข้างร้อน เพราะว่า Surface มันบางไง ส่วนของตัว top สัมผัสกับตัวช่องระบายความร้อนก็เป็นแบบนี้แหละครับ เข้าใจได้ ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยกับ MSI Center S เวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับ หน้าตาใหม่เลยนะครับ ใช้งานดูแล้วง่ายกว่าเดิม แล้วก็หน้าตาดูสวยกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้า main เนาะเราสามารถปรับ User Scenario ได้ง่ายเลยนะครับ เรียกว่าในการปรับโหมดเนี่ยก็คลิกได้เลย หรือว่าจะกดที่ปุ่ม Hotkey ที่ F7 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมปรับเป็น Extreme Performance นะครับ Balance Eco ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัว Extreme Performance เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Cooler Boost หรือว่าเป็นพัดลมแบบ auto ถ้าพัดลม auto เนี่ยมันก็จะปรับตามการใช้งานนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Hardware Monitoring นะครับ ดูว่าตอนนี้ CPU NPU GPU ใช้งานอย่างไรกันบ้าง เฮ้ยเจ๋งนะ เราสามารถดู NPU ตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวเรียกว่าปรับใช้งานอื่นๆทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นตัว USB Power Share เปิดปิดได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองจะเป็น Auto Mode ก็ได้ จะเป็น Always On ก็ได้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย สามารถตั้งค่าได้เพิ่มเติม AI Zone นะครับ ก็จะเป็นการเปิดใช้งานเกี่ยวกับ AI อย่างเช่นตัว Noise Cancellation Pro นะครับ สามารถเลือกปิดเปิดได้ ตัวนี้จากการที่มีไมโครโฟน 3 ตัวแล้วนะครับ ฮาร์ดแวร์ดีอยู่แล้ว แล้วก็มี AI เนี่ยเข้ามาเข้าช่วยด้วย Smart Guard นะครับ ก็จะเป็นการเปิดใช้งานต่างๆด้วยกัน อย่างเช่น การที่จะหน้าจอปิดอัตโนมัติเมื่อเราไม่อยู่บนหน้าเครื่องนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง โดยการมีเซ็นเซอร์ในการช่วยตรวจจับนะครับรวมไปถึงจะมีตัว Smart Brightness แล้วก็พวก Studio Effect อีกด้วย ช่วยเลยเรื่องของตัวเว็บแคมใช้งานเกี่ยวกับตัวกล้องที่คมชัดกว่าเดิมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Support นะครับ พวก Live Update แล้วก็ติดต่อนะครับกับตัว MSI รวมไปถึงในการ Recovery ตัวเครื่องอีกด้วย เราสามารถทำ Backup ของเราเองเก็บไว้ได้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ถือว่าหน้าตาดีแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมอีกด้วย เอาละครับ พามาทดสอบนะครับกับการเล่นเกมกัน แม้ว่า Notebook เครื่องนี้จะไม่ใช่เกม Notebook ก็ตามที แต่ว่าจากการที่เป็นการ์ดจอ Intel Arc Graphics นะครับ 140V ก็ทำให้ในการเล่นเกมเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นเกม PUBG อยู่นะครับ ปรับกราฟิกก็คือ Ultra เลยนะ แต่ว่าตัว Resolution เนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus นะครับ ถามว่าลื่นไหม มันก็พอเล่นได้ใช้คำนี้ดีกว่า frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ 30 บวกลบนะครับ แล้วแต่การ rendering ซึ่งถ้าถามผมนะ เราไม่จำเป็นต้องปรับกราฟิกสุดก็ได้ในการเล่นนะครับ เพื่อแลกกับ frame rate กลับมาเนาะตอนนี้ก็มีอาการสวิงอยู่เหมือนกันเนาะประมาณอยู่ที่ 30 บวกลบ ลองปรับนะครับ ตัวกราฟิกลงมาซะหน่อยเป็นUltra ไม่เอา เอาเป็น medium นะครับ ลองดูว่าเฟรมเนี่ยมันจะลื่นโอ้ลื่นขึ้นเลย อยู่ที่ประมาณ 50 บวกนะ ผมว่าปรับเป็น medium ก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครคิดว่าอยากได้โน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ขอเบาด้วย แล้วก็เล่นเกมออนไลน์พอได้ด้วยเนี่ย ผมว่า MSI Prestige เครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกได้นะครับ ส่วนเกมอื่นๆ สามารถดูตามภาพกราฟนี้กันได้เลย ทุกเกมก็คือปรับสุดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เลือกใช้โหมดเนี่ยเป็น Extreme Performance Mode ในการทดสอบทุกเกมเลย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็เข้าใจได้นะครับ ทดสอบการ Export ไฟล์ 4K High Quality นะครับ เวลา 5 นาทีด้วยกันผ่านตัว MSI Prestige เครื่องนี้เลย แน่นอนตัวนี้เป็น Intel Core Ultra 7 258V ตัวแรงเลยนะครับผม โอเค มาลองกันดูนะ ก็เรียกว่าในการใช้งานนะครับ ตัดต่อวิดีโอ process ไฟล์เนี่ย ถ้าแบบเบื้องต้นเนาะ ยังไงซะสเปคนี้ก็เหลือเฟือในการใช้งานอยู่แล้วครับ ในการ preview ก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าในการ Export ไฟล์เนี่ยต้องว่าปกติแล้วไฟล์ประมาณนี้แนวนี้เนี่ยยิ่ง Export ไฟล์ได้น้อยกว่า 2 นาที ก็ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วเลยนะครับ จากการที่เป็น Intel Core Ultra Series 2 นะครับ ตัวใหม่นะครับรวมไปถึงมีการใช้ AI ในการประมวลผลเข้าช่วยด้วยทำให้ในการทำงาน Creator ของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น ซึ่งผมก็คาดการณ์นะ มันจะต้องแรงประมาณนึงเหมือนกัน ก็คือพลังดิบมันก็แรงอยู่ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่ามีการใช้ AI นะครับ หรือว่าช่วงพิเศษของตัว Intel Arc เนี่ยมาช่วยด้วย มันก็จะเร็วกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบที่นาทีเท่าไหร่ ใกล้แล้วนะครับผมก็เรียกว่าน่าจะใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาทีด้วยกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางเบาสุดๆเลย แต่ว่าทรงพลังนะครับพามาดูผลการทดสอบ benchmark ต่างๆนะครับ ขอเริ่มจากตัว Cinebench R23 เลยนะครับ สุดคลาสสิก Multi Core อยู่ที่ 1300 Single Core นะครับอยู่ที่ 1,945 นะครับ ก็ถือว่ามีความแรงประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้แรงเหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming ขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าแรงเพียงพอแล้วนะครับ ถัดมากับ PC Mark 10 ที่มีการ Optimize กับตัว CPU เบอร์นี้เป็นอย่างดีนะครับ คะแนนอยู่ที่ 6,706 คะแนน ก็ถือว่ามีความแรงตามมาตรฐานเลย ในการใช้งานทั่วๆไป ดูหนัง ฟังเพลงเน็ต เว็บเบราว์เซอร์ หรือว่าในการทำงานสาย Content Creator ก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมากับ SSD นะครับ ตัวนี้เป็นความจุ1 TB ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 5,800 นะครับ เขียนอยู่ที่ 3,167 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ SSD ตัวตึงตัวเต็มมาเลยนะ และจากการที่เรานะครับทดสอบแบบต่อเนื่องยาวนานในการ benchmark นะครับ เล่นเกมแล้วก็ใช้งานทั่วๆไป อุณหภูมิ CPU ร้อนสุดนะครับ จะอยู่ที่ 95 องศาเซลเซียส เอ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ร้อนเวอร์แต่อย่างใดนะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ย ที่มัน integrate ด้วยกันก็ตามทีเนาะ ร้อนสุดอยู่ที่ 77 องศาเซลเซียส ส่วนถ้ากรณีเช่นทั่วไปนะครับ ทั้งตัว CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ย จะมีความร้อนอยู่ที่ประมาณ 40 บวกลบ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเย็นเลย เมื่อตรวจสอบด้วยตัว Hardware Monitor มาต่อที่การทดสอบตัว Battery Life นะครับ ด้วยการดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ปิดไฟคีย์บอร์ด ลดเสียง ลดแสงลงมาถึง 10% ด้วยกันเนาะ เปิดทิ้งยาวๆนะครับ ให้เครื่องมัน generate ดู สามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ 15 ชั่วโมงกับอีก 29 นาทีนะครับ ก็ถือว่าแบตอึด สูงเป็นตัว Intel Core Ultra Series 2 เลย สุดท้ายนะครับ กับการทดสอบตัว Color Gamut ดูค่าขอบเขตสีด้วยตัวฮาร์ดแวร์นะครับ Calibrate Display Plus HL นะครับ ขอบเขตสี DCI-P3 อยู่ที่ 99.8% แล้วก็ในความจริงนะ มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็เหลือเฟือในการใช้งานแล้วนะครับ มาถึงส่วนของดีไซน์กันแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่ามันเป็นดีไซน์แบบเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนสำหรับตัว MSI Prestige 13 AI Plus Evo ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรผมว่าดีไซน์เดิมก็สวยอยู่แล้วเนาะนอกเหนือจากน้ำหนักที่เบาแล้วนะครับ ตัวเครื่องที่บางแล้วดีอยู่แล้วเนาะในส่วนนี้นะครับพื้นผิวเองจากการที่เป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยนะครับสัมผัสถือว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กที่ช่วงราคาถูกกว่านี้เนาะสีสันเองเนี่ยก็จะเป็น Stellar Grey ออกเป็นแบบสีเทาๆด้านๆนะครับผมว่าสวยดีนะมันไม่ดำขนาดนั้นนะครับมันก็ออกแนวเทาๆโทนสว่างด้วยซ้ำแล้วก็มันเป็นแบบด้านท่านแล้วแสงเนี่ยไม่ค่อยสะท้อนรวมไปถึงรอยนิ้วมือเนี่ยไม่ค่อยติดเครื่องเท่าไหร่นักนะครับฝาหลังเองจะมีโลโก้ MSI แบบใหม่ติดตั้งเอาไว้อยู่แบบนี้เป็นแบบมันวาวนะครับด้านหลังตัว hinge เนี่ยก็จะมียางรองเอาไว้เวลาที่เรากางหน้าจอตัวเครื่องเองเนี่ยมันก็จะยกโดยอัตโนมัติช่วยเลยเรื่องของมุมมองที่สูงขึ้นนะครับลำโพงที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีช่อง ANT ที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนั่นเองมันพับเองก็แข็งแรงทนทานนะครับเป็นแบบ2แกนเนาะผมกางให้ดู เห็นไหมทนทานไหม นะครับจากการที่ตัวเครื่องเองเนี่ยผ่านมาตรฐาน Military Grade ด้วยตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้นอันนี้หายห่วงเนาะว่ามันจะไม่เสียหรือว่าไม่พังง่ายๆถัดมาด้านในนะครับก็จะเป็นตัวหน้าจอที่ต้องบอกว่าเล็กกระทัดรัดนะครับทั้งขอบหน้าจอด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบนด้านล่างอีกด้วยด้านบนเองเนี่ยจะเป็นชุดกล้องโมดูลและเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยกันนะครับตรงกลางเลยเป็นเว็บแคมมีม่านชัตเตอร์สามารถเลื่อนปิดเปิดได้แล้วก็มี IR Camera นะครับแบบ2ตัวนะ สแกนใบหน้าเพื่อเข้าใช้งาน รวมไปถึง ใช้ฟีเจอร์อื่นๆอีกด้วยนะครับแล้วก็จะประกอบด้วยตัวไมโครโฟนอีก2ตัวด้วยกันในส่วนนี้ส่วนของไมโครโฟนตัวที่3ก็จะอยู่ข้างๆของตัวชุดคีย์บอร์ดเซนเซอร์ Proximity Sensor และก็ Ambient Light Sensor นะครับถัดลงมานะครับมาดูที่ตัวชุดคีย์บอร์ดกันจะเห็นว่ามีความเรียบง่ายมีความดูดีแต่เห็นแบบนี้นะครับมีระยะกดอยู่ที่ 1.7 มิลลิเมตรมันเป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างเบานะค่อนข้างบางแต่ว่ากดได้ลึกกดได้ดีเลยแหละถือว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นที่น้ำหนักใกล้เคียงหรือว่าหนักกว่านี้ด้วยซ้ำมีไฟคีย์บอร์ดสีขาวนะครับมีการทำขอบโปร่งแสงเอาไว้ทำให้มันเปล่งแสงออกมาแล้วสวยงามชัดเจนตัวคีย์บอร์ดเองก็จะเต็มทั้งในส่วนของตัวพวกปุ่ม hotkey ต่างๆเปิดเสียงปิดเสียงปรับโหมดการใช้งานได้นะครับที่ปุ่ม F7 ได้เลยแน่นอนว่ามีปุ่ม Copilot ด้วยนะครับก็จะมีการแทรกเอาไว้อยู่ตรงนี้ปุ่มทิศทางอาจจะเล็กหน่อยแต่ก็ถือว่าพอใช้งานได้ปุ่ม power มีการทำเอาไว้ตรงนี้นะครับดีไซน์ก็จะมีความลึกลงไป มันเป็นทั้งปุ่ม power แล้วก็ fingerprint ได้ในตัวเดียว ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ MSI นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แปะว่าตัวนี้เป็น OLED 2.8K นะครับด้านล่างถัดลงมาจะเป็น touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ดีไซน์ก็เรียบง่ายดูดี เป็นการซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาเอาไว้ สามารถใช้งาน multi gesture ได้เนาะ หลากหลายเลย ส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจในการควบคุมในการใช้งาน touchpad ตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น badge นะครับบ่งบอกว่าเป็น Intel Core Ultra 7 แล้วก็เป็น Intel Evo Edition ด้วย การ์ดจอก็เป็น Intel Arc Graphics นะครับ แล้วก็มีพอร์ต HDMI แปะเอาไว้นิดนึงเนาะ มาดูที่ขอบขอบตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ด้านหลังเองโล่งๆเนาะไม่มีอะไรมาก จะมีโลโก้ MSI เนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่1จุดด้วย แล้วก็จะเห็นถึงช่องระบายความร้อน 1 ช่องนะครับ แต่ว่าเขาทำเป็นชิ้นงานแบบลวดลายเอาไว้ เพื่อให้ดูเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ช่องระบายความร้อนมีแค่ตรงนี้นะ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี USB Type A 3.2 1 ช่อง Kensington Lock ล็อกกับโต๊ะนะครับ แล้วก็ Micro SD Reader ด้านหน้าไม่มีอะไรมาก มีพื้นที่เปิดเอาไว้นิดหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องต่อผลไม้นะครับ มีไฟ indicator มี Thunderbolt 4 นะครับ 2 ช่องแบบ Full Function ชาร์จไฟได้ ต่อจอแยกได้ โอนข้อมูลได้ สุดท้ายก็จะเป็น HDMI ไว้เชื่อมต่อกับหน้าจอแยกโดยตรงนะครับ ใต้ตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยยางรองนะครับ 4 จุดด้วยกัน แต่ว่าจุดข้างหลังเนี่ยจะเล็กหน่อยเนาะแบบนี้นะครับ มีลำโพง 2 ตัวนะครับ 2 วัตต์รวมเป็น 4 วัตต์ซ้ายและขวาที่ขอบตัวเครื่องด้านหน้า มีช่องดูอากาศเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกด้วยเรียกได้ว่าดีไซน์ด้านล่างก็เรียบง่ายแล้วก็ดูดีไม่แพ้ส่วนอื่นเลยเนาะ โดยรวมกับดีไซน์ผมเองต้องบอกว่าค่อนข้างชื่นชอบเลย จากการที่เป็น MSI Prestige Series กับน้ำหนักที่เบาแบบนี้ ดีไซน์สวยแบบนี้นะครับ มาดูที่ตัวฮาร์ดแวร์ด้านในกันต่อนะครับ ด้วยการแกะฝาล่างออกมา บอกเลยว่าแกะไม่ยากนะ ใช้แค่ไขควงสี่แฉกเท่านั้นเองนะ แล้วก็ใช้มือเปล่านี่งัดออกมาได้เลยนะครับ ฝาล่างก็เป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันเนาะ แบตเตอรี่นะครับ บอกเลยว่าอยู่ที่ 75 วัตต์อาวถือว่าเป็นแบตที่ค่อนข้างโตเลยเมื่อเทียบกับตัวเครื่องนะ ด้านในนะครับฮาร์ดแวร์แบบนี้แหละเมนบอร์ดแค่นี้เลยนะครับ heat pipe นะครับ1เส้นขนาดใหญ่ แล้วก็มีพัดลม 1 ตัว จริงๆก็ถือว่าพอแหละ เพราะว่าปัจจุบัน CPU เองก็ร้อนน้อยลงแล้ว แต่ว่าแรงขึ้นนะครับ แรมไม่ต้องหา มันอยู่บน packaging CPU ไปแล้วนะครับ SSD นะครับ1 TB แบบตัวยาวก็สามารถถอดเปลี่ยนอัปเกรดได้ลำโพงนะครับเป็นแบบ 2 ตัว driver ขนาดใหญ่นะครับเสียงก็ดีเสียงก็ดังประมาณหนึ่งซึ่งข้างในก็มีประมาณนี้แหละครับจะบอกว่าเราควรจะแกะเครื่องบ้างนะใช้งานไปแล้วเนี่ยบางทีฝุ่นมันเกาะไปนะครับเนี่ยสัก 3 เดือนแกะฝาล่างมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดบ้างเพื่อให้ตัวเครื่องเองเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ ทดลองชั่งจริงๆนะครับกับ MSI เครื่องนี้เลยบอกว่าหนัก 990 กรัมอ้าวชั่งจริงเบากว่านั้นนะครับอยู่ที่ 973 กรัม เบามาก เมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็นแบบหัวชาร์จ Type C เนาะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัมหน่อยๆนะครับ ส่วนตัวนะผมว่าอะแดปเตอร์ค่อนข้างหนัก เพราะว่า power cord มันยาวนะครับ ถ้าใครอยากไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเติมก็ทำได้นะ แต่ว่าข้อดีคือสายมันยาวไงแบบนี้นะครับ สรุปรีวิวนะครับกับ MSI Prestige 13 AI Plus Evo เครื่องนี้ บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่โคตรเบา โคตรบาง แต่ว่าได้สเปคแรงล้ำ และก็มีแพลตฟอร์มที่ครบครันนะครับ Intel Evo Edition ได้ Copilot+ PC ได้นะครับ แล้วก็เป็น AI PC ที่รองรับ งานใน AI อื่น ๆ อีกด้วย แบตเตอรี่ก็ยาวนาน หน้าจอก็สวยงาม เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กแบบขอเบามาก ๆ แต่ว่าขอสเปคใหม่สุด แล้วก็มีความแรงทั้งตัว CPU GPU แล้วก็ NPU ผมว่า MSI รุ่นนี้ตอบโจทย์เลย ก็อาจจะเหมาะทั้งในส่วนของตัวนักศึกษาหรือว่าคนทำงานนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เล่นเกมแต่อย่างใด แต่เน้นใช้งานเกี่ยวกับ AI หรือว่าพกพามากกว่า เอาละครับ ก็จากกันไปเพื่อนๆ มีความเห็นอะไรบ้างกับตัว MSI เครื่องนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กด Follow กันด้วย คลิปนี้เรียลรีวิว AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ